การทำน้ำตาลด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน หายสาบสูญไปจากเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรมานับสิบปี แต่เดิมบริเวณป่ามะปรางอำเภอเมือง เป็นแหล่งน้ำตาลของกำแพงเพชร แต่เนื่องจากต้นตาลถูกโค่นลง ประชาชนไปประกอบอาชีพอื่นกัน ทำให้การทำน้ำตาลปึก น้ำตาลสดและน้ำตาลเมา หายไปจากอำเภอเมืองโดยสิ้นเชิง นับว่าน่าเสียดายยิ่งนัก เมื่อมาเยี่ยมชมบ้านหนองตาสัง ตำบลลานกระบือ อำเภอลานกระบือ ได้พบกับนายเคียนเกตแก้ว ชายร่างเล็กมีน้ำใจอายุ หกสิบ ปี ท่าทางแข็งแรง นายเคียนได้แสดงขั้นตอนการผลิตน้ำตาลให้ชม โดยเริ่มจาก การขึ้นต้นตาล โดยพระองค์ที่ทำจากไผ่ทั้งลำ นำกระบอกรองน้ำตาลขึ้นไปรองจากพวยตาล ท่าทางคล่องแคล่วยิ่ง นายเคียนขึ้นไปรองตอนเย็น ตอนเช้าจึงขึ้นไปเก็บน้ำตาลที่รองไว้ มาเคี่ยวในกระทะใบเคือง เมื่อคนจนได้ที่จึงนำพิมพ์มาเทน้ำตาลลงไปในพิมพ์ เมื่อเย็นดีแล้วน้ำตาลแข็งตัว จึงได้เป็นน้ำตาลปึก มีผู้มาซื้อถึงบ้าน โดยไม่ต้องนำไปจำหน่ายข้างนอกบ้าน หรือในตลาด นายเคียนและภรรยาเล่าว่า สามารถขายได้หมดทุกวันไม่มีเก็บไว้เลย เมื่อมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าปกติ นายเคียนได้นำมาผลิตน้ำตาลสด เมื่อชิมแล้วรสหอมหวานมาก วิธีผลิตก็ไม่ยากเย็น เพียงนำน้ำตาลมาต้มหรือเคี่ยวให้สุกแล้วได้ที่ ตักใส่ถุงหรือเติมใส่ขวด มีผู้มารับไปขายหรือไปดื่มกันไม่พอจำหน่าย นายเคียนเล่าไปสาธิตให้เราชมไป ด้วยความภูมิใจในอาชีพทำน้ำตาลขาย เมื่อฤดูใดมีน้ำตาลมากกว่าปกติ นายเคียนขายน้ำตาลสดไม่หมด จะนำน้ำตาลสดมาหมักไว้คืนหรือสองคืนในไห เพื่อผลิตเป็นน้ำตาลเมา เพื่อไว้ดื่มหรือไว้จำหน่าย ในราคาลิตรละ ยี่สิบ บาท ซึ่งนับว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและภูมิปัญญาไทย ที่หาได้ยากมากขึ้นในชนบทของสังคมไทย น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่ไม่มีผู้สืบทอดการทำน้ำตาลจากนายเคียนเกตแก้ว ซึ่งอาจจะสูญหายไปจากกำแพงเพชร จากลานกระบืออีกไม่นานเกินไป เหมือนภูมิปัญญาไทยอื่นๆที่ไร้ผู้สนับสนุนและเหลียวแล นำวัฒนธรรมและภูมิปัญญาต่างชาติมาดำเนินการแทน ทำให้ภูมิปัญญาไทยจึงสูญหายไปจากกำแพงเพชรในที่สุด เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นทางเดียวที่ทำให้ไทยเราอยู่รอด เมื่อเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราอยู่กับนายเคียนเกตแก้วนะฮะอายุหกสิบปี อยู่ที่ตำบลลานกระบือบ้านหนองตาสังหมู่ที่สองนะครับกับท่านผู้ใหญ่วิชัยผ่านท่านะครับซึ่งดูแลบริเวณนี้อยู่ วันนี้เรามาทำรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมเรื่อง การขึ้นตาลการปาดตาลการทำน้ำตาลน้ำตาลปึก น้ำตาลวะน้ำเรียกน้ำตาลอะไรนะ
จันเมา
น้ำตาลเมานะฮะ แล้วก็น้ำตาลสดนะฮะวันนี้เราเกรงว่าจะไม่มีผู้คนได้ทำสิ่งเหล่านี้อีกในอนาคตก็เลยมาเก็บเป็น หลักฐานไว้นะครับ วันนี้ ในเขียนครับในเขียนนี่เรียกว่าอะไรครับในเขียนครับ
พระองค์ครับ
พระองค์นี่เด็กรุ่นหลังไม่รู้จักแล้วนะครับ
พระองค์มาป่ามาขึ้นพระผ้าตาล
อ๋อสำหรับขึ้นตาลนะฮะขั้นตอนทำยังไงบ้างครับ ขั้นตอนตั้งแต่ขึ้นขึ้นไป
คือก็เป็นขั้นตอนก็มาวางแล้วก็ปั๊มปั๊มขึ้นแล้วก็มัด
ครับ แล้วพอขึ้นไปข้างบน
มัดเสร็จแล้วก็
ต้องไปนวดไปอะไร
สเละสเละก่อน
อ๋อ
สเละแล้วก็ผึ่งจุ่มชื่นแล้วมานวดสเละไว้ก่อน
ก่อนจะปาดได้ต้องต้องมีนวดก่อน
อีกประมาณห้าวัน
อ๋อต้นต้นหนึ่งนี่ เราเก็บได้กี่กระบอก
ได้ครับได้ประมาณบางต้นก็มัก บางต้นก็สีมั่งแปดมั่งมันไม่เท่ากัน
วันหนึ่ง ได้กี่วันหนึ่งนี่หนึ่งต้นใช่ไหมฮะ
ครับ
วันหนึ่งต้นแล้ว ต้นตาลต้นหนึ่งเนี่ยเก็บฤดูไหนได้บ้างครับ
เดี๋ยวไปดู เรียบน้ำอะไรมากนะ
เอ่อ อ่าได้ได้ทุกวันหรือเปล่า
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันนะไม่มีฤดูกาล
ครับ
อ๋อฤดูไหนได้มากที่สุด
เหนื่อยดูเนี่ย
ฤดูแล้งนี่ใช่ไหมได้มากที่สุดนะครับพอหลังจากที่ได้น้ำตาลสดนี่เรียกน้ำตาลสดใช่ไหมฮะ
อาจารย์ทศ
มาเรียบร้อยแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ก็เอาไปเที่ยว
อ่างั้นลองลองให้ดูต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่
หลังจากที่นายเคียนได้น้ำตาลมาจากต้นแล้วนะฮะเอามาเทลงตรงนี้ แล้วมาเคี่ยว
ครับ
เคี่ยวนี่นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณบ่ายสอง
กี่ชั่วโมงฮะ
บ่ายสี่โมงไม่ไหว
สี่ห้าชั่วโมง พอพอเคี่ยวนี่ต้องคนเรื่อย
ไม่ควรนะครับจนมันขึ้น เป็นฟองเป็น มันขึ้นเลยพอแดงล่าแล้วก็โปงมาโปงมาใส่กระทะโปงไว้นี่
ไฟต้องแรงขนาดไหนฮะ
ไฟต้องใช้แรงมาก
ต้องใช้แรงมากด้วยใช่ไหมฮะ วันหนึ่งทำกี่กระทะครับ
กระทะเดียวนี่
กระทะเดียวนะฮะ อ๋อแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงครับเชิญฮะ
ขั้นตอนก็ พอเนี่ยอะไรก็พอแน่นแล้วทำให้ดู
ครับ อ่าอ่าอ่า
นี่เลย ไปตามปุ๊บ
อ๋อ แล้วก็มาเทใส่นี่ ก็เป็นน้ำตาลเป็นก้อนๆอ๋ออ๋อแล้วมีมีที่เป็นฝาฝาไว้ไหมฮะ กะประมาณถึงยี่สิบไหม ถึงนะฮะ แล้วอันนี้เป็นขั้นตอนของเรียกน้ำตาลปึก คราวนี้น้ำตาลสดทำไงครับ
น้ำตาลต้นก็งี้ครับ
สดก็เอาอย่างนี้ไปขายได้เลยครับ
อย่างนี้ขายได้แล้ว
ขายได้เลย
พอ พอพอสุกปั๊บ
ครับ
รู้
แตกของแตกกันมาทั้งนั้น
ขายได้เลย
ครับ
อ๋อ
เปรี้ยวแล้ววะเนี่ย
เกี่ยวกันบูดไว้
แล้ววิธีขายทำไงฮะใส่ ถุงใส่กระดาษเอ้ยใส่ขวดหรือว่าใส่ถุงพลาสติก
ใส่ถุง ถุงครับถุงเป็นลิตร
เหรอละ
ลิตรละสิบบาทสิบบาท
ลิตรละสิบบาทนะฮะอ๋อมีคนมาขอซื้อถึงที่แล้วต้องเอาไปขายครับ
ไปมีที่มาก็มาที่เอาไปก็ไป
อ๋อวันหนึ่งได้ทั้งหมดกี่กี่ลิตร
มันก็หลายครับ
กระทะนี่หลายลิตรเหมือนกันใช่ไหม
ผมเนี่ยผมไม่ได้มันไม่ได้เอาไปขายหมดนะครับ
เหรอ
ขายที ร้อยทีอะไรไป ขายไห่แล้วหาใส่น้ำเมา
อ๋อ ครับผม คราวนี้เราก็ทำน้ำตาลปึกได้แล้วทำน้ำตาลสดได้แล้วคราวนี้วิธีการทำน้ำตาลเมานี่สงวนลิขสิทธิ์ไหมครับ
ไปตรงไหน
นะฮะวิธีการนะลองลองดูขั้นตอนนะเพราะว่า